ไหม เดี๋ยวรอคนก่อนรอคนอู้งวดนี้ก็ถือว่าปอซื้อล็อตเยอะอยู่งวดนี้ ซื้อหวยได้ที่ไหนคะน้องปอยเออยังไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวรอคนก่อนแป๊บนึงนะ อ่ะ ผู้ใดอยากซื้อเด้อเดี๋ยว มา มา เดี๋ยวรอคนเดี๋ยวรอคนก่อน รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยเด้อแต่ว่างวดนี้หนูซื้อลอตเตอรี่หลาย ซื้อลอตเตอรี่เยอะ แต่งวดนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเน้น เน้นหน่อยเด้อแต่ว่าเรา เราปล่อยทุกคนเห็นลิงก์ไหม ไม่เห็นลิงก์แจ้งนะ ไม่เห็นลิงก์แจ้งนะคะ เรา <coughs> รอรอเดี๋ยววันนี้ปอจะปล่อยให้ครบ แล้วเดี๋ยวปอจะลงให้ สามตัวจะอยู่ในลิงก์นะ อยากได้ก็ นะคะสี่ร้อย แมนที่แปดสิบเก้าใช่ไหม รอทุกคนรอนะไม่ต้องรีบรอวันนี้เราไม่รีบวันนี้วันนี้เราไม่รีบ ถือว่างวดนี้ปอซื้อลอตเตอรี่เยอะอยู่ เพราะว่างวดที่ งวดผ่านๆมามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้หรอก งวดนี้ก็เอาเฉพาะคนที่อยากตามเราจริงๆนะ งวดที่แล้วมันเยอะเนาะ เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะเราวันนี้เราไม่รีบวันนี้พอไม่รีบ เรา ทุกคนเห็นลิงก์ไหมไม่เห็นลิงก์แจ้งนะ คลิกเข้าไปหน่อยนะคะ เดี๋ยว เพิ่มเพื่อนกันหน่อยพร้อมแล้วนะ หนึ่ง หนึ่งเมษายนนะคะ เออ หนึ่งเมษาหกเจ็ด นะคะพอให้ตัวนี้แคปหน้าจอเอา แล้วพิมพ์ตัวเน้นให้ปอหน่อยนะคะใครเห็นตัวเน้นตัวไหนก็พิมพ์ให้ขึ้นมาให้หน่อย ปอจะได้รู้ว่าแคปทุกคนแคปแล้ว นะคะปอจะได้รู้ว่าทุกคนแคปแล้ว รวยไปครับ อัน อ่าโอเค แคปนะแคปเลย แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ ปล่อยหมดแล้วนะตัวเน้นก็ให้เน้นใครอยากได้สามตัวก็จิ้มลิงก์หน้าจอเอานะคะ อืม จิ้มลิงก์หน้าจอเอา แคปนะคะ แคปนะ แคปทันทันนะแคปไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เน้นเจ็ดสองกับเน้นหนึ่งเก้านะคะลายมือสวยใช่ไหมคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ เลขของเราจะมีหกหางนะคะชอบตัวไหนซื้อเลยนะคะ สองใบแล้วค่ะชอบเลยโอ้ยเลิศ นะคะแคปหน้าจอนะคะคุณแม่ รวยๆครับน้องปอค่ะรวยๆเช่นกันค่ะเฮแลก ปังๆหมันๆค่ะ แคปหน้าจอนะ แคปแคปแคป โอ้เราไลฟ์สดนานอยู่เนาะ อ่าแคปเอานะหนึ่งเก้าค่ะแล้วก็เจ็ดสอง ใช่ค่ะชอบซื้อเอานะไม่ชอบผ่านได้เลยไม่เน้นกับปอก็ได้นะอยากเน้นตัวนี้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 เน้นได้เลยเราเราตามเอาตามที่เราชอบเรา ไม่ไม่ได้ว่า ตัวนี้จะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะมาล้านเปอร์เซ็นต์ปอไม่การันตีนะคะ เอ่อปอจะเอาตามเซนส์ของปอแล้วก็ตามความชอบของปอเอานะคะปอจะพูดแบบนี้ ชอบหมดค่ะซื้อหมดเลยเลยค่ะ <laughs> นะคะ เอาตามนี้นะคะคุณแม่นะ อืม รวยๆค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะรวยๆเฮงๆนะ สำหรับคนที่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืม มักซื้อเอาค่ะคุณแม่บ่มักกับพานโหลด เจ็ดสองกับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับเจ็ดสอง อ่ะ ป่ะ เดี๋ยวปอจะขอตัวลงแล้วนะเดี๋ยวปอจะลงเลขให้ นะคะเดี๋ยวปอจะลงเลขให้ด้วยสามตัวไปเอาในลิงก์นะคะ สามตัวไปเอาในลิงก์เอาเด้อ นะคะสามตัวปอจะให้คนเฉพาะในกลุ่มเท่านั้น นะคะเลขที่ปอชอบที่สุดคือหนึ่งเก้า สามตัวสามตัวในลิงก์นะคะคุณแม่ปอจะให้เฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้น งวดนี้ขอให้ปังๆบอบอผ่านโนบอให้ผ่านงวด เพราะงวดที่แล้วเราผ่านแล้วไง นะคะ อืม งวดที่แล้วเราผ่านแล้วเรา ซื้อทุกตัวจะโอเค จัดจัดจัด เราเราหลุดแค่ ตั้งแต่ปอไลฟ์สดมาเราหลุดงวดที่แล้วงวดเดียว ปอเริ่มไลฟ์สดเดือนกุมภานะคะ จัดแล้วค่ะโอเค เราเราให้ตั้งแต่แรกแล้วหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเราให้ตั้งแต่วันที่เนาะเราให้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะตั้งแต่วันที่ วันที่สองเอ้ยไม่ใช่ วันที่สิบเจ็ดไหมสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละเราให้ นะคะ เขาว่าเป็นจ้ะเอ่อเดี๋ยวใครยังไม่ได้กดเข้าลิงก์นะคะก็ ก็ก็ทักมาหาปอก็ได้สาธุนอนก็เนื้อน้องปอจ้าได้ค่ะได้ค่ะหลับฝันดีนะคะ โทรเข้ากลุ่มย่าบอโทรจะโทรเข้ากลุ่มเป็นยัง แม่ขอสามตัวจิ้มลิงก์เลยนะคะคุณแม่ จิ้มลิงก์หน้าไรเลยนะคะ อืม หนึ่งพันคนก็ดีใจครับปอคนคนน้อยๆอ่ะคนชอบเข้าเออเลขชอบเข้า น้อยๆเลขชอบเข้า นะคะ กดเข้าแล้วไม่ได้ใช่ไหมอืม ปอขอใส่ตัวจมูกหน่อย เหมือนหันใจไม่ค่อยออกนะ ปังๆค่ะรวยๆสามตัวในลิงก์นะคะสามตัวในลิงก์ เดี๋ยวใครไม่ทันนะคะ เดี๋ยวปอจะ เดี๋ยวปอจะลงให้ นะคะ เดี๋ยวปอจะลงให้ ไปแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน นะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะถูกหวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะ ขอบคุณค่ะ